ประกาศแจ้งเตือนภัย นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ ที่จะมาเที่ยวยุโรปเอ็ดพูดเลยละกัน เหมือนเป็นมือที่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วดึงไปเลยแล้วในยุโรปดินแดนซีวิไลดินแดนที่ใครๆก็อยากมาดินแดนที่เป็นประเทศที่เจริญแล้ว แต่มันมีด้านมืดเว้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรา sad มากเลยอะคือแบบ นี่เหรอดินแดนศรีวิไลนี่เหรอดินแดนที่ทุกคนมาอยากอยู่นี่เหรอดินแดนที่เป็นแบบเออมันน่ากลัวมาก ประกาศแจ้งเตือนภัย นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับที่จะมาเที่ยวยุโรปเอ็ดพูดเลยละกัน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งครับ Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลกรีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแตกใดๆทั้งสิ้น ประกาศแจ้งเตือนภัย นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับที่จะมาเที่ยวยุโรปเอ็ดพูดเลยละกันพอดีมีเพื่อนเอ็ดนะครับเขาส่ง Facebook โพสต์มาให้ดูก็คือมีคนไทยนักท่องเที่ยวชาวไทยซึ่งมาเที่ยวในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้เมืองที่เอ็ดอยู่มากและรู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเวลาเราลาออกจากบ้านก็เป็นคนค่อนข้างแต่งตัวเยอะเป็นคนที่ใช้กระเป๋าใช้ของแบรนด์เนมมีราคาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากแล้วเอ็ดเคยมีประสบการณ์ร่วมมาก่อนก็คือเคยโดน ปล้นกระเป๋า HERMES บนรถไฟในเยอรมันคือส่วนตัวเที่ยวมาเจ็ดสิบกว่าประเทศรอบโลกแล้วแล้วก็เป็นคนระวังตัวมากเวลาเที่ยวต่างประเทศแต่เรารู้สึกว่าเยอรมันตอนที่เอ็ดมาอยู่สิบห้าปีที่แล้วมันเป็นเมืองที่ค่อนข้าง safe เลยทีเดียวแต่รู้สึกว่าตั้งแต่โค ตั้งแต่ช่วงโควิดหลังโควิดมาเงี้ย recession ข้าวยากหมากแพงขึ้นมารัฐบาลที่แล้วการตัดสินใจของรัฐบาล import refugee import แบบ import ผู้ลี้ภัยมาเยอะมากแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเหมือนเหมือนการที่เอาคนมาณตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้ไม่ได้คัดกรองไม่ได้ qualify คนเลยว่าแบบคือก็เอามาหมดอะไรเงี้ยแล้วแล้วเราอ่ะไม่ได้อยากจะโทษเรื่องเรื่องเรื่องนี้นะเว้ยว่าเรื่องเรื่องคนที่แบบอพยพมาหรืออะไรนะแต่เรารู้สึกว่าประเทศมันน่ากลัวขึ้นเยอะมากจริงจากประสบการณ์ส่วนตัวนะในความคิดของเราเราว่า ตอนกลางคืนแถวสถานีรถไฟ เมืองอะไรก็แล้วแต่ในเยอรมันมันน่ากลัวทุกที่เลยแต่ก่อนมันมันจะแบบมันจะค่อนข้างโอเคเรื่อง criminal เรื่องเรื่องการปล้นฆ่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมันเกิดขึ้นเยอะ ขึ้นเยอะมากคือเคสมันเยอะขึ้นมากอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่ามันมันตอนเนี้ยมัน critical มันเป็นอะไรที่น่ากลัวละเพราะฉะนั้นเลยอยากทำอยากทำเรื่องนี้แต่จริงๆอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะมันเกิดมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วที่นะครับคือเอ็ดมีการดื่มดื่มไวน์ไปแล้วนิดนึงเอ็ดอาจจะมีการพูดพูดติดขัดนิดนึงขอ
ขอโทษก็
disclaim ไว้ก่อนแต่ว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ต้องออกมาเตือนละเพราะว่าคนโดนกันเยอะมากนักท่องเที่ยวเดินกันเยอะมากเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่าเอ็ดเคยทำงานกับสถานกงสุลไทยในเยอรมันมาก่อนใช่ไหมก็จะมีเคสเนี้ยคนที่ส่วนมากเดินทางมาข้าราชการนักท่องเที่ยวนักธุรกิจมางานแฟร์อะไรเงี้ยแล้วโดนก็จะโดนปล้นโดน trick โดนอะไรเงี้ย ส่วนมากจะโดนที่สถานที่ดีๆด้วยนะจะโดนที่ถนนช้อปปิ้งจะโดนที่โรงแรมอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะล็อบบี้โรงแรมห้าดาวเงี้ยคือต้องระวังให้ดีมันมันพวกโจรเนี่ยมันมันแฝงตัวไปทุกที่เลยมันน่ากลัวมากแล้วอ่าล่าสุดนะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมามานี้เองอ่าน้าแจ่มซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำเกี่ยวกับรถนะครับช่อง เอ ซี ซี อะไรเงี้ยซึ่งเอ็ดเคยดูคลิปของน้าแจ่มด้วยแอบตกใจนิดนึงที่แบบหูมันมันแบบเข้าใจป่ะมันเป็นยูทูบเบอร์ที่เราดูอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเราเราเห็นเราเห็นเพื่อนส่งมาแล้วก็เฮ้ยเราตกใจว่าเออเขามาเที่ยวเยอรมันแล้วประมาณว่าก็คนที่มาเที่ยวเยอรมันมาเที่ยวแฟรงก์เฟิร์ตเงี้ยก็จะไปเดินตรงตัวเมืองเก่าตรงที่เอ่อมหาวิหารเซนต์ปอลนะครับตรงอ่าโรเมอร์เขาเรียกว่าโรเมอร์อะไรเงี้ยก็คือใจกลางเมืองอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสถานที่ที่ส่วนตัวถ้าเป็นคนที่อยู่แถวๆนี้ก็คือจะไม่ไปเดินอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำหรับ tourist นะร้านอาหารกาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นค่อนข้างจะ touristic แล้วก็เออมันมันก็จะเออเราจะไม่ไปเดินแถวนั้นไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเวลามีเทศกาล Christmas market หรือมีเทศกาลอะไรก็แล้วแต่ก็จะไปจัดตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็จะเราก็จะไปที่นั่น แต่จะไปเฉพาะเวลาที่มีที่มี festival อะไรเงี้ยก็คือแบบเพิ่งเกิดเหตุสดๆร้อนๆเลยคือน้าแจ่มเนี่ยไปเดินน่าจะน่าจะไปเดินดู sightseeing อ่ะแถวแถวโรเมอร์นะครับแถวตรงเมืองเก่าแฟรงก์เฟิร์ตอะไรเงี้ยซึ่งเป็นแหล่ง touristic ก็จะมีคาเฟ่มีร้านกาแฟมีร้านดื่มมีร้านขายของร้านขายกระเป๋าอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ถนนช้อปปิ้ง high-end ช้อปปิ้ง high-end มันจะอยู่มันจะเดินไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีจะห่างกันนิดนึง แต่ว่าดูจากในโพสต์นะที่น้าแจ่มเขาโพสต์ไว้นะขออนุญาตเปิดโพสต์ดู เราจะลงโพสต์ให้ เอฟ ซี ดูด้วยเพราะว่าอยากทำคลิปนี้จริงๆอันเนี้ยจะบอกว่าส่วนตัวนี่คือจริงๆแล้ว ดี เอ็ม ดี เอ็ม inbox ไปขอ consent ของน้าแจ่มแล้วแต่ว่าคิดว่านานาน่าจะโอเคที่ให้เราแบบทำคลิปโปรโมทเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเขานาเขาก็โพสต์แบบ public เนาะว่าแบบเออถ้าใครมีเขาเรียกว่าอะไรนะคือมันมีรูปโจรด้วยอ่ะเนี่ยเราจะลงรูปโจรให้ดูด้วยว่าโจรรูปรูปประพันธ์สันฐานประมาณยังไง เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยก็โดน นาฬิกาที่โดนไปนะครับ จะเป็นเรือนประมาณเนี้ย ยักษ์นะเหมือนเขาเรียกว่ายักษ์ตาเดียวป่ะเอ็นไม่แน่ใจเอ็นไม่ได้เล่นปาเตะอะไรเงี้ย เป็นเรือนทองแล้วหนังสายอ่ะจะเป็นสีเทาที่น้าเขาโพสต์ไว้นะ แล้วก็ถ้าใครมีมีเขาเรียกว่าเบาะแสหรือจับคนร้ายได้อะไรเงี้ยเขามีรางวัลนำจับให้ด้วยหนึ่งล้านบาท แล้วก็เออมีเบอร์ติดต่อให้ด้วยนะครับ ก็คือน้าเขาเล่าว่าเนี่ยคืออยู่ดีเขาเหมือนเหมือนเดินเดินก็คือเป็น tourist อะเดิน sightseeing แล้วก็แยกน่าจะแยกออกมาจากกลุ่มอะไรเงี้ยเพื่อไปซื้อของแล้วเหมือนเอ่อชายแปลกหน้าเนี้ยก็เดินเข้ามาคุยด้วยแล้วนะเขาแบบเขาเป็นยูทูบเบอร์เขาเป็น content creator อ่ะเขาก็จะมีความ friendly อยู่แล้วอ่ะก็เหมือนเอสเลยประมาณเนี้ยก็เวลาใครเข้ามาเราก็จะเราก็จะเปิดรับอยู่แล้ว เราก็จะค่อนข้าง friendly อะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเหมือนพอเขาพออีโจรเนี่ย อ่าเริ่มชวนคุยอย่างเงี้ยพอพอนะเขาเอะใจแล้วว่าเอ้ยเขาจะเริ่มปลีกตัวหนีละพอเขารู้สึกว่ามันแปลกๆอย่างเงี้ยมันก็กระชากแบบกลางวันแสกๆเลย แล้วก็วิ่งหนีไปเลยแล้วเขาก็วิ่งตามไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วนาฬิกามูลค่าประมาณหกล้านบาทคือแบบ กลางวันแสกๆในประเทศที่แบบพัฒนาแล้วแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีแกน่ากลัวมากแล้วคือใกล้บ้านฉันมากจุดใต้ตำตอมากเพราะว่าเนี่ยเราดูเราดูโพสต์แล้วเราขนลุกแล้วอยากเตือนภัยมากเพราะว่านักท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนักธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาคนไทยอ่ะที่มาทำงานที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอะมากต่อต่อเดือนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีงานแฟร์ที่ใหญ่มีอะไรคือแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะมันเป็น hub ใหญ่ของเยอรมันไงก็คนไทยก็ส่วนมากจะเวลามาเยอรมันก็จะมาแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็จะมามาหยุด stop over วันสองวันอะไรเงี้ยซึ่งมันน่ากลัวมากแล้วแฟรงก์เฟิร์ตเดี๋ยวนี้น่ากลัวจริงๆแล้วโจรก็เยอะแล้วยิ่งแบบแถวสถานีรถไฟนะมันจะมีแบบบางสถานีรถไฟอ่ะใต้สถานี ใต้สถานีรถไฟอ่ะเป็นที่หลับนอนของพวกผู้ลี้ภัยอ่ะซึ่งเราไม่ได้แบบเราไม่ได้รังเกียจนะแต่เรารู้สึกว่า เออเขามาเขาก็สร้างปัญหาให้ประเทศเยอะจริงๆงานการส่วนมากก็มาแล้วก็ไม่ทำงานส่วนมากนะส่วนมากก็มาเอาแต่ benefit แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ contribute ให้ประเทศตัวเราเองเราก็ไม่ได้บอกว่าเราเราดีเราเด่นะเพราะเราเราก็เป็นต่างชาติเหมือนกันไงแต่เราก็ยังทำมาหากินไงเข้าใจปะแต่นี่คือมาแล้วแบบ คือมาแล้วก็ไม่ได้ทำงานแล้วก็มาเอาเงินภาษีที่เราจ่ายไปอะไรเงี้ยมาแบบมาใช้รัฐสวัสดิการของเขาแล้วก็ยังมาก่อปัญหาอีกอะไรเงี้ยคือแบบน่ากลัวมาก และเอ็ดเคยเล่าไปแล้ววิดีโอที่เอ็ดเคยบอกว่าเอ็ดจะไปเที่ยวมาทั่วโลกและเอ็ดก็รู้สึกว่าเยอรมันเป็นบ้านของเอ็ดแล้วรู้สึกว่ามันปลอดภัยแต่เอ็ดก็โดนปล้นบนรถคือเดี๋ยวนี้ คือหน้าอย่างเงี้ยเขาจะเห็นอยู่แล้วว่าเราเป็นต่างชาติต่างด้าวเป็น tourist แบบพูดง่ายๆเขาจะรู้เลยว่าแบบอีเนี่ยเป็น target แล้วแล้วแต่งตัวก็เยอะอีกแบรนด์เนมก็ใส่ มันจะเข้ามาเลยอย่างเงี้ยส่วนมากถ้าคนแบบเราเห็นอยู่แล้วนะคือเวลาอยู่ข้างนอกพยายามเล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงนะขอเตือนภัยพยายาม ต้องบอกกับตัวเองด้วยพยายามเล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงพยายามพยายาม keep your eye open อะว่าเฮ้ยเหตุการณ์อะไรอยู่รอบตัวอยู่อะเกิดอะไรขึ้น เวลาคนเข้ามาคุยกับ you อะเดี๋ยวนี้นะ เอาพูดตรงๆนะเอสแบบว่า รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นมากๆ แต่เวลาใครที่เดินเข้ามา approach เราเราจะเหมือนเหมือนเหมือนเป็น trauma อยู่ตอนสถานการณ์ที่โดนปล้นกระเป๋าเงี้ยเอสจะเอสจะ asshole มากเอสจะ ignore เลยเอสจะเดินหนีเลยเอสกลัวไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เราไม่ได้อยากช่วยเหลือใครนะเว้ยแต่เราเราเดินหนีอ่ะเพราะเรากลัวเพราะเราเราเคยโดนเป็นเหยื่อมาก่อนไงเราเคยเป็น victim มาก่อนเราก็ บางทีเราก็รู้สึกว่า เอ้ย บางทีคนแบบคนที่แบบบางทีคนแก่อะไรเงี้ยเดินเข้ามาเราก็ดูนะ เราก็พยายามดูว่าเขาเขาต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ หรือเปล่า เราก็ช่วยแต่ส่วนมากก็คือ เออเราเราจะเราจะเห็นแก่ตัวไว้ก่อนเลยอะเราจะเดินหนีก่อน เราจะไม่คุยเราจะไม่ปะทะหน้าเลยเราเราเรา ignore เลย เพราะเรากลัวไงมันเคยเกิดอย่างนี้กับเรามาแล้ว คือเหมือนเราพยายามที่แบบ have good intention ที่จะไปช่วยเขาจริงๆอะไรเงี้ย แต่เขากลับมาแบบมาขโมยของเราอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเดี๋ยวนี้เราก็เลยตัดสินใจเลยว่าใครเดินเข้ามาหรืออะไรมาที่แบบ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาหาเราอ่ะเขาไม่ได้เอาอะไรมาให้เราอยู่แล้วเขาเขาเขาต้องหวังอะไรจากตัวเราอ่ะ เข้าใจปะเราก็เลยจะแบบเราไม่คุยด้วยเลย เราก็จะแบบอย่างครั้งที่แล้วอย่างเงี้ย ไปเจอคุณโซเฟียในเมืองอย่างเงี้ย ก็จะเดินเดินกันแล้วเราคือคุณโซเฟียก็แต่งตัวเยอะ เราก็แต่งตัวเยอะแล้วเดินกันก็มีแต่คนมอง แล้วเราก็จะเหมือนแซวแซวคุณโซเฟียว่าแหมแม่สวยประจักษ์อะไรเงี้ยเขาบอกไม่ไม่สวยหรอกลูกโจรคือมันมันก็ดูเป็นโจรจริงๆอ่ะเพราะว่าเราแต่งตัวกันเยอะอะไรเงี้ยคือแบบเดี๋ยวนี้เราก็จะเหมือนคนไทยในในในเยอรมันเงี้ยก็จะคุยกันว่าแบบเฮ้ยเออนาฬิกงนาฬิกาอะไรเงี้ยควรจะแบบถ้าใส่ไปเดินเล่นอะไรเงี้ยก็แบบคือเหมือนเหมือนเออกลางวันแสกๆแต่อันเนี้ยมัน คุณน้าแจ่มเขาโดนปล้นกลางวันแสกๆเลยแกน่ากลัวมากแล้วโดนปล้นบนถนน ซึ่งเป็นถนนแบบว่าถนนหลัก แล้วเป็นถนนไม่ใช่เป็นถนนแบบตอกซอกซอยที่ไม่มีคนเดินผ่านมันแบบใจกลางเมืองแบบแสกๆอ่ะมันน่ากลัวมันเขาทำกันอุกอาจมาก แล้วพอน้าแจ่มไปแจ้งตำรวจก็ไม่ได้ไม่ได้มีความคืบหน้าคือจริง ๆ ถามว่าตำรวจเยอรมันอย่างเงี้ยความสามารถในการตามโจรอ่ะ ถ้ามันจะตามจริงนะทำไมมันจะตามไม่ได้กล้องมันมีอยู่ทุกแห่งถ้าเขาจะตามให้จริง ๆ นะ แต่ว่ากฎหมายของที่เนี่ยมันมันไม่ค่อยเอื้อกับ victim เท่าไหร่มันมันจะไปผลักภาระให้กับคนที่โดนมากกว่าอย่างเอสอย่างเงี้ยโดน ผ่านไปสองปีเอสเห็นหน้าโจรอ่ะประมาณแบบห้าวินาทีอ่ะซีแบบเหมือนเขานั่งข้างข้างหลังเอสอย่างเงี้ยใครอยากดูวิดีโอนี้เราเอสจะพยายามถ้าเอสหาหาได้เอสจะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะเหมือนเอสหันไปแค่เนี้ยแล้วเอสเห็นหน้าเขาอะเสี้ยววินาทีอะสองปีผ่านไปเอสไปขึ้นศาลแล้วไปชี้ตัวโจรเอสจำหน้าโจรได้เอสบอกคนนี้แหละที่เอากระเป๋าฉันไป อืม คือคือฉันฉันจำหน้าได้ ฉันเป็นคนที่แบบ facial recognition ฉันจำหน้าฉันจะเป็นคนจำหน้าคนได้อะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เออ สรุปโจรไม่รู้อะไรยังไง แล้วหลังจากนั้นพอเราไปชี้ตัวปุ๊บ ใช้เวลาเป็นเออหนึ่งปีแล้ว มันยังไม่บอกเลยตกลงโจรติดคุกหรือโจรอะไรแล้ว หรือโจรได้โดนปล่อยตัวหรือโจรได้อะไรแต่กระเป๋ากูของของที่เอ็ดโดนไปอ่ะเยอะมากเยอะที่สุดในชีวิตที่โดนที่เคยโดนแล้วอ่ะเอ็ดก็ไม่ได้อะไรคืน แล้วก็โจรก็ไม่รู้ได้โดนลงโทษหรือเปล่า ก็เห็นเขาก็เขาก็ treat ไม่ได้เห็นมีการแบบ ใส่ข้อมือใส่กุญแจมืออะไรก็เออตอนที่เราไปชี้ตัวในศาลนะเราก็เลยบอกว่า เออระบบ justice ที่ที่ที่เยอรมันมันค่อนข้างเอื้อ เอื้อ เอื้อให้เอื้อประโยชน์ให้ให้โจรค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ เตือนภัย เราไม่ได้ผลักภาระมาให้มาให้ผู้เสียหายหรือ victim นะ แต่เราแต่เรารู้สึกว่า นะเพราะเราเป็นคนมันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราอะเราก็เราก็ใส่ของอย่างนี้ เราก็แต่งตัวอย่างนี้ เราก็เราจะให้เราจะให้ตัวเราใส่ใส่เขาเรียกว่าอะไรอะ เออจะจะให้เราไม่แต่งแบบเดินออกไปแบบเซอร์เซอร์เซนเซนแบบเราเหมือนเหมือน ลุกออกจากเตียงมันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะเราเป็นคนอยากเราเป็นคนรักสวยรักงามไงเราก็ต้องแบบก็ต้องระวังตัวพูดง่ายๆ แต่ก็คืออยากเตือนคือในสถานที่ที่ ที่ดีสถานที่ไฮโซ โรงแรมห้าดาวอะไรอย่างเงี้ย you ก็ใช้ว่าว่า you ปลอดภัยนะเว้ยอันเนี้ยคือเป็นแหล่งที่โจรชุกมากเพราะว่าอย่างที่เอ็ดเคยบอกนะเอ็ดเคยทำสถานกงสุลมาก่อน ถ้าโดนปล้นกระเป๋านะพาสปอร์ตมันจะอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมพาสปอร์ตมาหายก็ต้องมาขอ ซี ไอ ซี ไอ คือ Certificate of Identification สามารถทำให้เธอคุณอะสามารถเดินทางแล้วก็กลับประเทศได้ไอตัว ซี ไอ เนี่ย เวลา you มาทำที่สถานทูตหรือสถานกงสุล เราก็ต้องต้องสัมภาษณ์อยู่ละว่า เออ โดนยังไง โดนอะไรที่ไหน คือต้อง you ต้องไปแจ้งความตำรวจก่อน แล้วพอแจ้งความตำรวจก็เอาใบแจ้งความเนี้ยมาขอ ซี ไอ กับสถานทูตหรือสถานกงสุลเราก็จะสอบถามแล้วว่าโดนยังไงอะไรยังไง ส่วนมากก็คือโดนในโรงแรมห้าดาว โดนในสถานที่ช้อปปิ้ง อย่างหลายปีที่แล้วเงี้ย คุณเชียร์ฑิฆัมพรนะดารานางเอกช่องเจ็ดอะไรเงี้ย ก็เคยโดนปล้นนาฬิกานาฬิกาปาเต็กฟิลิปเหมือนกันที่ไหนรู้ป่ะ ห้างแฮร์รอดซึ่งห้างแฮร์รอดเป็นห้างที่หรูไฮโซมากที่กรุงลอนดอน แล้วระบบ Security เขาค่อนข้างเลิศมากอะ่ะ แกแล้วโดนในห้าง โดนแบบเหมือนเป็นมือที่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วดึงไปเลย แล้วก็คุณเชียร์ก็พยายามวิ่งตาม แต่ก็ตามโจรไม่ทัน โดนในห้างแกคิดดูดิ ในในยุโรป ดินแดนซีวิไลดินแดนที่ใครๆก็อยากมา ดินแดนที่เป็นประเทศที่เจริญแล้ว แต่มันมีด้านมืดเว้ย you ต้องระวังตัวคนที่ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเที่ยว จะมาปารีสจะมาเยอรมัน จะมาอะไรประเทศเมืองวิลิสมาลาหรือหรูอะไรก็แล้วแต่ you ต้องระวังตัวเอง you ต้อง protect because at the end ตำรวจก็ช่วยอะไร you ไม่ได้ คือ เอ็ดเห็นพี่เขาไปแจ้งตำรวจนะ ลงในโพสต์โพสต์รูปนมโดดมาตำรวจก็ไม่เห็น เออ จะตามเรื่องหรืออะไรให้เลยตำรวจก็มากันเต็ม ก็ไม่เห็นจะจับได้อะไรเงี้ยเนี่ยตำรวจ เนี่ย at the end ก็เจ็บตัว เจ็บตัวไม่ได้เจ็บใจแล้วมันเป็น trauma ด้วยเพราะสิ่งสิ่งของพวกนี้มันเป็นแต่ละแต่ละชิ้นแต่ละอันอย่างอย่างของนาฬิกาของเอ็ดเอ็ดยังไม่ได้ไปถึงปาเตะนะถ้าถ้าเป็นเอ็ดโดนนาฬิกาเรือนหนึ่งเอ็ดยังเอ็ดยังร้องไห้ไปสามวันเจ็ดวันเลยเพราะว่ากว่าจะได้มามันก็ hard earned money หนึ่งแล้วกว่าจะได้มาจากช็อปมันก็ช็อปก็ปล่อยยากเหลือเกินเราก็แบบเออถ้าเป็นเราเราก็เสียใจแล้วนี่นาฬิกาเดือนละหกล้านนะแกก็ดูแลตัวเองกันดีๆเยอะๆนะครับแล้วก็อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่มันเกิดขึ้นมาตลอดแหละมันมันถามว่าเกี่ยวกับไอ้เรื่อง ผู้ลี้ภัยหรืออะไรหรือเปล่ามันมันก็ไม่ได้วันวัน hundred percent นะเพราะว่าตั้งแต่ก่อนโควิดอะไรพวกเนี้ยมันก็มีมาตั้งแต่นานอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มันก็มีเยอะขึ้นเยอะมากๆเลยอะในในความคิดเห็นของเราเนาะแล้วก็ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วบ้างไปอ่านข่าวของอังกฤษอย่างเงี้ยมันมีช็อปช็อปนาฬิกาที่เป็นช็อปนาฬิกา resale multi-brand ใน แหล่ง ริชมอนด์ที่ลอนดอน คือโจรอะแอบเข้ามาในรูปแบบของลูกค้าเราก็เดินเข้าไปแล้วก็ เราเปิดหน้าโจรให้ดูโจรแต่งตัวดีด้วย แล้วเข้าไป มีคลิปปะวะ มีคลิปด้วยอ่ะ แล้วอุกอาจมากคือเข้าไปแล้วแบบเหมือนเนี่ยเข้าไปลองนาฬิกา พอลองลองอยู่นะคะก็มาจับจับ คนขายอะมัด แล้วก็เอานาฬิกา ปล้นนาฬิกาในร้านไปหมดเลยแก แล้ว ความเสียหายอะ สองจุดแปด ล้านปอนด์ก็คือนาฬิกาที่ที่โดนที่โดนโจรขโมยไปในร้านอะ สองจุดแปด ล้านปอนด์สาม ห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบล้านบาทอะแกประมาณ แล้ว พอโดนปล้นไปเสร็จเขาไปแจ้งความเสร็จกลับบ้านปุ๊บเจ้าของร้านอะยังอายุเด็กอยู่เลยยี่สิบเจ็ดปีหน้าตาดีด้วยฆ่าตัวตายแล้วตำรวจก็มามาไฟเอาทีหลังว่าเออเขาเขาเสียชีวิตที่บ้านเพราะว่า โอ้โหเราเราดูข่าวแล้วเรารู้สึกว่าเราแซดมากเลยอะคือแบบ นี่เหรอดินแดนศรีวิไลนี่เหรอดินแดนที่ทุกคนมาอยากอยู่นี่เหรอดินแดนที่เป็นแบบเออมันน่ากลัวมาก เอฟ ซี คือแบบใครเดินทางมาแถวนี้ก็ระวังนะครับอยากเตือนภัยจริงๆคือมันมันเออเราเราก่อนที่เราจะเตือนภัยคนอื่นเราก็ต้องเตือนภัยตัวเองด้วยเพราะเป็นคนแต่งตัวเยอะด้วยเราก็แอบกลัวนะเราก็รู้สึกว่า เอออยากรักสวยรักงามเราเราก็เข้าใจแต่ว่ายังไงก็ keep your eye open ละกันแล้วก็พยายามเดินเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่าเดินคนเดียวอะไรเงี้ยแม้ว่ากลางวันแสกๆก็อย่าไว้ใจใครนะครับก็ ขอมาเตือนภัยแล้วกันเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอ Super Thanks ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย